สุดท้ายเรื่องของ การมองเข้าไปข้างในนะครับหลายองค์กรอยู่ใน stage ที่ต่างๆกันใน AI Journey สมมติว่าเราถ้าพูดถึงองค์กรที่ จะนำ AI มาใช้นำมาใช้แล้ว หรือนำมาใช้แพร่หลายเนี่ยมันมีได้หลาย stage นะครับก็อาจจะต้องมาสำรวจว่าเราเนี่ยอยู่ใน stage ไหน แล้วเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะไป stage ต่อไปนะครับอย่างเช่นถ้าเป็น beginner เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่ามีข้อมูลเก็บไว้เยอะแยะเลย แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับข้อมูลนั้น หรืออาจจะรู้แล้วว่ามี workload ที่ทำอยู่นะครับแล้วมันน่าจะเอา AI มาช่วยลดเวลาลดคนได้อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่ายังไม่รู้ว่าต้องใช้ AI ตัวไหนนะ ถัดมาเป็นเรื่องของ researching potential อาจจะรู้ว่าอ๋อมี AI นะครับแต่ว่า AI ทำอะไรได้บ้าง ยังไม่รู้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เพิ่งเริ่มศึกษาเริ่มดูนะครับ บางกลุ่มอาจจะเป็น stage ที่เป็น scaling แล้วอ่ะทำ POC นะครับรู้แล้วว่าต้องการอะไรนะครับรู้แล้วต้องการอะไรมี data ไหมรู้แล้ว อยากทำ POC นะครับหรือทำ POC เสร็จแล้วก็อยากจะ scale ให้เป็น production ที่ใหญ่ขึ้น ใช้ทั้ง operation ใช้จากตอนแรกใช้ที่ headquarter เท่านั้น ตอนนี้อยากใช้ทั้งทั่วทุกสาขาอะไรนะครับ หรือในแง่ของ standardization ก็คือเรื่องของ เราอาจจะทำระบบ AI เนี่ยมาใช้แค่บนเครื่องหรือโค้ดอะไรที่เราทำมาเองภายในนะครับ ทำยังไงที่จะขยายไปสู่โปรแกรมสำเร็จรูปข้างนอกที่ไป plug in กับทั้งระบบได้อะไรเงี้ยจะ standardize ทำยังไงนี่ก็เป็น อีกแบบหนึ่งของ scaling ครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือ broadening ก็คือ อาจจะเคยใช้ AI มาบ้างแล้วนะครับอาจจะใช้ machine vision ดูพวกรูปนะครับ image นี้เอ๊ะทำยังไงจะเอาพวก NLP หรือ natural language processing มาใช้ได้บ้างล่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการขยายทางกว้างนะครับหรือว่าอาจจะเคยใช้ AI model สร้าง insight ได้มี insight มี decision จาก AI model ตัวนี้นะครับทำยังไงที่จะ automate ทั้ง chain นะครับอันนี้ก็จะบอกว่าคือ หลายหลายหลายท่านอยู่ใน journey ตรงไหนไม่ทราบนะครับมีทุก stage เลย แต่ว่า iGen เองเราก็ provide service ตั้งแต่ต้นจนจบ สามารถจะช่วยไกด์ตั้งแต่ต้น ของ journey ไปสู่ สุดท้ายของ journey ที่จะเป็น organization ที่ enable ด้วย AI นะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเราก็มี knowledge sharing อย่างนี้สม่ำเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกของเราตาม Facebook feed นะครับ หรือว่า webinar อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ provide consultancy ด้วยก็คือรับปรึกษาว่าจะเอา AI ไปใช้เนี่ยทำยังไงได้บ้าง แล้วทำยังไงที่จะเป็น best practice เพื่อให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าอยู่ในขั้นที่ scaling รู้แล้วรู้ว่าอยากทำอะไรนะครับ เราก็ทำ POC เรามี professional service ที่ทำ integrate เอา AI ไปใช้ กับ business process ได้ หรือว่ามี AI as a service ที่เป็นสำเร็จรูปนะสามารถนำไปใช้ได้เลยก็มี หรือถ้าในแง่ของทางกว้างเนี่ยเราก็เป็นค่อนข้างจะเป็น one stop shop ที่มี AI หลากหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอกสาร ภาพนะครับ ก็แล้วเราก็สามารถจะ cross leverage ความสามารถ AI จากหลาย ๆ ทางพวกนี้ให้เป็น solution ที่มันครบถ้วนและ powerful ได้ ก็อย่างที่ตอนต้น คุณแพรว กล่าวไปแล้วนะครับว่าเรามี product อะไรมาก อย่างเช่น iScript เนี่ยเป็นตัว AI ที่เข้าใจ document processing นะครับ ก็สามารถจะดึงข้อมูลจากรูปเอกสารได้นะครับ iFace ก็เป็นเรื่องของการรู้จำหน้านะครับ ซึ่งก็ทำได้มาตรฐาน แล้วตอนนี้ eKYC work from anywhere เนี่ยอาจจะมีการพิสูจน์ตัวตนออนไลน์หรือผ่านมือถือมากขึ้นที่ต้องใช้ตรงนี้ในหลาย ๆ แอปพลิเคชันนะครับ ส่วน Smart Language Recognition iNLP ก็เป็นตัวที่เข้าใจภาษา ก็ทำได้หลากหลายเหมือนกันนะครับ เราเป็น เรียกว่าเราเน้น AI as a service ตรงที่ว่าเราทำตัวหัวสมอง AI พวกนี้เพื่อที่จะให้มันใช้ได้อย่างแพร่หลายมากที่สุดนะครับ mission ของเราคือทำให้ AI accessible เพราะฉะนั้นเราทำให้ AI เนี่ยเข้าถึงได้ง่ายเอื้อมถึงได้ง่าย ราคาที่แตะถึงได้ง่าย เราก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นบริษัทใหญ่ถึงจะใช้ได้นะครับ สามารถจะมาเรียกใช้ AI service พวกนี้ได้ ซึ่งถ้ามีสำเร็จรูปอยู่แล้วเนี่ยสามารถเรียกใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นเราจะเน้นการที่สร้าง developer community ที่สามารถจะเข้ามา ลองทดลองใช้ดูได้นะครับ แล้วก็สามารถจะเอา API key เนี่ยไปลอง integrate กับ business process หรือแอปพลิเคชันอะไรก็แล้ว แต่ที่เราอยากจะสร้างนะครับอยากจะ empower กลุ่ม developer พวกนี้ ก็จะทำให้ เรียกว่า เราสามารถ innovate application หรือ solution อะไรได้อย่างรวดเร็วที่มี AI functionality พวกนี้ สุดท้ายเลยจะกล่าวถึง consultation service นิดหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ expertise ของเราอาจจะมีใน AI หลายแบบนะครับ แต่อันนึงที่เรามั่นใจมากที่สามารถจะให้คำปรึกษาได้ก็คือเรื่องของ automation ของ workflow เราสามารถที่จะสร้าง workflow ถ้าเป็น workflow ของการ submit document เนี่ยแล้วมาผ่านการดึงข้อมูลจากเอกสารเนี่ยไปเข้าที่ ซอฟต์แวร์หลังบ้านนะครับ อันนี้เรามี expertise ที่เรียนรู้จากประสบการณ์จริงมา และสามารถที่จะ configure workflow และแนะนำการ implement workflow เนี่ยให้ได้ทำเสร็จได้ภายในระดับวันนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปสร้างแอปสร้างอะไรใหม่เยอะแยะนะครับ แล้วก็ใช้ cost ที่ต่ำเพื่อที่จะได้มาใช้ service ของเราพวกนี้นะครับ แต่ว่าเราสามารถจะ consult ให้ได้ว่านำไปใช้อย่างไรดีกับ workflow ที่ท่านต้องการ